กับพี่อานะ
ก็นี้ก็ให้เขาทำไงก็ให้เขาทำไงก็เป็น
อ๋อ
นาฉันคนนู้นแล้วก็น้องสาวของแม่แล้วก็อะไรก็แบ่งเขาทำไงนี่ผู้ฉันทำแต่เขตนี้เองนี่ เขตนี้สองอันนี้เองสองนี่ก็ไปนี่
นี่คือมันปลามาด้วย
ใช่มันก็ได้เนี่ยเราเห็นเขาว่าเอาไปให้แม่ฉันเป็น
โอ้ได้เยอะเลยนี่ของ
ตรงไหนเอามาดูซิ เราจะปล่อยเลยไหม
นี่อะไรนะเม็ดมดนี่ นี่หน่อยทำมันยกไปละมั้ง
อ๋อแต่ถ้ามันได้แค่นั้นก็เอาไป ทำโน่นทำนี่ปล่อยเข้าไป
อ๋อจะเอาลูกปลาตัวนี้
เอาลูกปลาเอาอะไรไปแล้วเอาไปปล่อยที่สระมันไม่เป็นไรหรอแต่เขาว่าเขาไม่นิยมปล่อยนะเพราะว่ามันกินกันน่ะ
นะ อ๋อ
มันจะกินกันน่ะ อันนี้ต้นไม้ที่ฉันเอามาปลูกกับพ่อ จะเป็นต้นประดู่ต้นแดงต้นอะไรต่างๆนี่นะ
นะถูกใจนะ
ค่ะ จะจากวันนั้นมาวันนี้นะคิดดูมันก็ได้แค่นี้เอง
ตัวใหญ่
ตรงนี้เป็นสระเดิมของแม่
อ๋อ
แม่กับพ่อที่ขุดตรงนี้อยากได้สระ
อ๋อ
นะสระตรงนี้
แต่ก่อน ก็ขุดเองนะ
เนี่ยขุดสองคนผัวเมียนี่แหละแกอยากได้สระเป็นของแกเองโน่นนี่นั่นแกเองเสร็จแล้วหลังจากมาได้ลูกได้เต้ามาก็เริ่มไปรู้จักธนาคารธกสกันนี่ธกสเขามาขุดสระให้
ก่อน
ค่ะขุดสระให้ เพราะนั้นก็ แต่ก่อนก็เป็นหนี้เป็นสินเขาเลยเนาะถึงจะได้สระมามันไม่ใช่ว่าจะ
อืม
ทำให้กันฟรีๆ
อืม
แล้วก็คนสมัยนั้นก็เงินหมื่นสองหมื่นสามหมื่นจะไปหาที่ไหน
ต้นยา ต้นยา
อันนี้ต้นยานะเขาว่าเอาไปต้มกินก็เป็นยานะ
มันเหมือนถั่วลิสงอะ
อืมใช่เขาว่าเอาไปต้มใส่นะไอ้พวก
แก้อะไรไม่รู้
แก้ไอ้ โรคอะไรของเขาสารพัดนะ
คุณทำตัว
อันนี้ตรงนี้จะเคยเป็นสระแต่ก่อนนะ โอ้ยได้เห็นข้าวแค่นี้ก็เลิศแล้วค่ะท่านผู้ชมนู่นเห็นไหมคะพายุลูกใหม่กำลังจะมาอีกแล้วนะคะ เห็นเขาว่าวันนี้จะมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย80%ใช่ไหม
อืม
อันนี้ที่ดินของอาจารย์นะคะอันนี้วันนี้มาลงรีวิวนะคะว่าทุ่งนาของเราสีเขียวแล้วก็ ต้นข้าวกำลัง <laughs> ไอโค ไอโคมันไปเอา
อาหารปลา
เอาออกให้หมดเลย
โอ้ย ដាក់ ជីខំ
ถ้าปลากินเบ็ดเอาออกให้หมดเลยเดี๋ยวเจ้าของเข้ามาก็บอกว่าทำไม
ដាក់ជី ខំ ខ្ញុំនឹងបានអារោះស្ងួរលេង
เขาจะต้องสืบแหละบอกว่า
ផ្លៃ នឹងខៅ ហើយ
เดี๋ยวเขาจะต้องไปถามแม่ฉันเขาบอกว่า มีคนลงไปที่นาไหมเดี๋ยวแม่ก็จะต้องบอกว่า อาจารย์ยโสธรานั่นแหละเห็นเขาว่าลงไปดูนาโอ้ยมีหน้าล่ะ เบ็ดทุกตัวนะไม่มีติดเลย
ปลา
เพราะทุกคนจะรู้ว่าถ้าฉันลงมานานะพี่สุทัศน์แกจะรู้ว่าถ้าฉันลงมานาคือแกจะห้ามต่อห้ามอะไรให้ฉันเห็น
เอาหมด
ทุกคนจะไม่กล้าทำอย่างนั้นให้ฉันเห็นเพราะฉันถ้าฉันเห็นปุ๊บฉันชี้บอกเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยปล่อยไปอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่กล้าขัดอย่างนี้นะคนเขาจะกลัวฉันอย่างนี้นะ เอออันนี้ปล่อยไปอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเขารู้ว่าฉันจะลงนาปุ๊บเขาจะรีบขี่มาก่อนแล้วก็รีบเก็บ <laughs> รีบเอาปลาเอาอะไรทุกอย่าง
วันนี้เขาไม่รู้
เออเออ
อร่อยโคเลย
เลยสั่งให้โคเอาไปปล่อยจากเป็ดจากอะไรให้เรียบร้อย เขาเป็นคนต่อได้เราก็เป็นคนปล่อยเขายุติธรรมแล้ว
ปล่อยแล้วก็เขาก็ใส่แล้วก็กินใหม่ <laughs> โอ้ยดีหรือเปล่าวันเนี้ย
<laughs> ก็มันเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กไง ปลาใหญ่กินปลาเล็กมันใช้ต่อกันอะไรกันโน่นนี่นั่น สวยไหมคะท่านผู้ชม
ปลาก็เยอะนะแถวบ้านเรา
เยอะนี่คือนาฉันเนี่ยที่นู่นมันไม่มีปลานะมันจะมามีแต่นาของฉันเพราะว่านาของฉันมันเหมือนอยู่สุดท้ายสุดเขาแล้วปลามันก็จะขึ้นมาจากคลองจากอะไรฉะนั้น
มันมารวม กันอยู่ตรงนี้
พ่อเนี่ยแกเหมือนลักษณะว่าแกได้นาที่นี่แกก็เลยรักษาเอาไว้ ของแกไว้ให้ลูกไว้ให้เต้าแล้วแกบอกว่าห้ามขายห้ามอะไรเลย
รูน้ำปลูกข้าวรูน้ำ
เพราะเวลามันถึงหน้าน้ำมาปุ๊บเนี่ยนาของฉันไม่เคยท่วมเลยนะคือน้ำมัน2-3 วันปุ๊บมันก็ออกไป
ออกไปมันมีที่ไหลมีที่ระบายไป
เหมือน ใช่มันไหลไปตามคลองตามอะไรไปอย่างนี้ แล้วฉันก็เลยเอ๊ะทำไมพ่อแกถึงหวงนานี้มากอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแกบอกว่าพอถึงฤดูน้ำมาเนี่ยปลาเนี่ยโอ้แกได้เลี้ยงครอบครัวแกจนนะแกว่างี้ แต่ว่านาอื่นเขาไม่มีนะเขาต้องมาซื้อปลาแต่ ที่บ้านฉันน่ะ ทุกคนต้องมาซื้อปลาแต่ตั้งแต่แกตายเนาะแกไม่ได้หานะ ก็จะเป็นพี่สุทัศน์แกมาต่อ
รับช่วงต่อ
ใช่ มาต่อเอา
คอยไปเฮ็ดบ้านคอยต้องคิดหนักกว่าเดิมแล้วนี่
เออมันไม่ใช่100,000มันจะได้ที่ไหน
<laughs> เสียหนึ่งไม่ได้แบบจบเหตุพอดีบ้านกู ทำเต็นท์นอนดีกว่า <laughs> ซื้อเต็นท์นอนดีกว่า
เออก็ฉันถึงบอกว่า
อันนั้นน่ะได้
ถ้ามีมา100,000 บาทอะถ้าคุณมีเงิน100,000 บาทอะคุณจะทำอะไรถ้าระหว่างหนึ่งคุณสามารถซื้อรถมือสองที่เป็นรถยนต์ได้ สองคุณเอาไปทำกิจการได้ลงทุน20,000 30,000อ่า สุดท้ายฉัน ก็บอกว่าเอออย่างน้อยเงิน100,000มันก็ ซื้อรถมือสองได้นะ แล้วก็เอามารับทำนู่นทำนี่ไปนู่นไปนี่แล้วมันเป็นเงินก้อนเข้ามาหาเราแล้ววันหนึ่งมันมีเงิน2 3 4 แสนขึ้นมาคุณก็อาจจะเลือกอยู่ที่เมืองแต่ไม่ใช่อยู่ที่บ้านคุณก็ได้อันนี้คือโอกาสของคุณนะที่มันได้ขึ้นมาแล้ว ที่อยู่นะเราไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในที่ชุมชนอย่างนั้นหรอกคุณเราอยู่แถวบริเวณรอบนอกเมืองก็ได้ น้ำหลากนะคะ อาจารย์เดินลงน้ำอ่ะ โอ้ยมันมีผักด้วยผักมันเกิดขึ้นด้วยเนี่ย เห็นไหม
เอาไปกินน้ำพริกเจ้าได้
มัน
บ่องเจ้า
เออเออคุณมีไหมนี่ไงนี่ไงคุณ
นี่อ่อนๆเยอะแยะเลย
นี่นี่
ตัวนั้นมันแก่แล้วตัวใบมันใหญ่เกิน
นั่นไง ก็ดึงเอาขึ้นมาก่อนว่ะ จะไปรู้ได้ไง